หน้าคือเปลี่ยนไปจ้ารอขึ้นขอบคุณครับ พี่ปาสวัสดีครับพี่ปายโสธรพี่บุญเรือนสวัสดีครับวันนี้หล่อมากๆอยากเห็นโรเล็กครับผอ.ผมกับพยายามอยู่ครับผม เจอน้องบอยเมื่อ6 ปีที่แล้วที่หนองจอกกำแพงเพชรอ๋อใช่ไหมครับหนองจอกท่ามะเขือใช่ไหมครับ ดูนานนอใช่ไหมครับพี่แชมป์ ถ้ามีโอกาสจะไปซื้อเชอรี่ไปฝากผมชอบครับผม ถ้ามัวแต่ให้อภัยให้กันเมื่อไหร่ จะได้หยุมกันแมนมันก็เป็นสีสันของชีวิตครับผม บอยเคยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่นนแท่นพิยาคมท่าตูมขอบคุณมากเลยนะคะใช่ครับผมปีน่าจะเป็นประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับที่อยู่ในช่วงโควิดตอนนั้นไปช่วยน้ำท่วม แต่ปีนี้ผมก็ทำบุญสาธารณะก็ทำเรื่อยๆครับทำแบบอาจจะไม่บางทีอาจจะไม่ได้ออกตัวหรือไม่ได้ action หรือไม่ได้สวัสดีครับผมพี่พงศ์สวัสดีครับคนมักม่วนบางทีอาจจะไม่ได้ออกตัวไม่ได้ออกไปโพสอะไรก็ทำส่วนตัวคือผมบางทีก็บ่อยากรบกวน FC แฟนคลับบางสินะครับแต่หลักๆเลยคือตอนนี้ก็คือสร้างโบสถ์ทำโบสถ์นะครับแต่ก็ค่อยๆทำนั่นแหละครับ กับค่อยๆเฮ็ด5 ปี10 ปี20 ปีแล้วก็บ่สายเพราะว่า มันก็บ่แม่นเรื่องที่ต้องเร่งรีบ ทำไปตามกำลังที่เราจะสามารถทำได้แบบสะดวกสบายหรือแม้กระทั่งทำสาธารณกุศลอื่นๆนะครับซอยเหลือน้ำท่วมเราก็ทำตามโอกาสหรือวาระที่เรา ทำได้คือหลักๆแต่ละวันเราต้องมาโฟกัสในหน้าที่การงานที่มันอยู่ตรงหน้า ของเราก่อนนะฮะถ้ามีเวลาเหลือพ่อเราก็ ช่วยเหลือบุคคลอื่น เห็นน้องบอย2 ครั้งแล้วแต่อยากเห็นหลานแฝดวันที่1 มกราน้องแอนมาร่วมวงด้วยไหมครับที่หนองหงไม่แน่ใจนะครับต้องดูในคิวนะครับผม ที่นั่นน้ำท่วมหนักมากเลยเข้าบ้านหรือเข้าไม่ได้เลยอ๋อครับผมท่าตูมแถวท่าตูมแล้วก็ ชุมพลบุรีใช่ไหมครับตอนนั้น เจอน้องบอยประตู7เครือสาพัฒน์ 5-6 ปีที่แล้วหล่อมากขอบคุณครับ ปีนี้ก็ยัง เป็นบอยเหมือนเดิมครับ <coughs> อาจจะมีริ้วรอยของประสบการณ์ไหลขึ้นแน่จังหน่อยบุญคุณเอวลอยครับผมเดี๋ยวมือแรงได้ฟังอยู่งานงิ้วพลท้องงานงิ้วบัวขาวครับ วันนี้อยู่ที่งานงิ้วอำเภอบัวขาวครับปีนี้ยิ่งหล่อมากขอบคุณเลยครับผม จะบอกว่าปีนี้หล่อแม่นบ่ครับ บอกกล้าครับผมน้องฟิล์ม ไม่กล้าครับผม ย่านเขาไปแคปไปหา ตัดคลิปสั่นลงแล้วก็ทั่วลงอีกว่าบักฮานี่จะเป็นบ่เบิ่งเจ้าของเนาะจะเป็น บ้ายองเนาะจะเป็นบาโตเนาะ จะเป็นรอหลายเนาะรอลากใส่เนาะย่านเขาไปวางสี่ เฮาบ่ว่าดอก วัดจุกเชอก็ไปดูนะคะขอบคุณครับแอนมาระโนดหญิงเมื่อไหร่ครับไม่ ต้องเช็คทางเพจนะครับผม เจอน้องบอยที่วัดศาลาลำดวนสระแก้วปีที่แล้วอ๋อครับพี่หนุ่ยปีนี้ไม่ได้ไปเลยครับไป2 ปีต่อกัน ครับ ฝากความคิดถึง พี่น้องชาวสระแก้วนะฮะ พี่เล็กขึ้นแล้วแม่เล็ก หรือเปล่าวงใหญ่ไม่มีครับมันไปก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่ามันรถคาราวานมันจำนวนเยอะครับทั้งรถทั้งอุปกรณ์ ไปดูน้องบอยสดๆใหม่ๆที่งานงิ้วพลทองจ้าครับขอบคุณเจ๊ปูนะครับ แห้งอายุหลายเท่าใดแห้งรอก็เก่าโอ้ยแม่ใหม่นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นเขาเจ้าก็เลยสิคิวเขาอีกเด้แม่ ย่องตะกันก็เลยสิลอยทั้งเป็นคนมักย่องอยู่ เบนธีรยุทธเจอกันครับมาแม่ โจกตา เศร้าเสือคนแล้ว น้องเบนธีรยุทธนะครับพระเอกปฐมบันเทิงศิลป์ กาฟิลปีนี้เป็นหนุ่มแล้วหล่อมากขอบคุณครับสนับสนุนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเพลงลูกกาฟิลนะฮะซิงเกิลใหม่ของกาฟิลขอบคุณลูกหัวใจนะฮะลำที่ไหนครับวันนี้อยู่ที่งานงิ้วบัวขาวครับ น้องบอยไม่มีคิวมาปากช่องเขาใหญ่ 2-3 วันที่แล้วไปที่สูงเนินครับ แต่ปากช่องไม่มั่นใจครับผม ต้องดูในคิว มีอยู่ที่หนองบอนอำเภอสูงเนินนะครับเดือนหน้า พ่อผมดำแล้วหล่อมากขอบคุณครับพี่เบียร์ นึกว่าลิ้วจิตสัมผัส เดี๋ยวสิดูดวงให้ จิรายุทธชัยวงศาเดี๋ยวสิดูดวงให้เบิ่งบ่ คือผู้นั้นคือผู้นี้สิบ่คือบอยศิริชัยติ จิรายุทธชัยวงศา เบิ่งเดี๋ยวสิขออนุญาตเบิ่งดวงให้เด้อโอ้ตัวเสื้อนี่มีตัวกาลกินีเด้นี่ ชะตาขาดเด้ต้องมาแต่งแก่เด้ ต้องมาแต่งแก่เด้นี่คันบ่มาแต่งแก่นี่ชะตาอาจสิ เกิด สิ่งที่บ่ดีเกิดขึ้นในเร็ววันเนี่ย จิรายุทธ ต้องแต่งแก่เด้อต้องทำบุญหลายๆกระสันนี่แขวออกเมิดปากเด้ เนี่ย ผมกำลังเบิ่งตามตัวอักษรเนี่ยตัวอักษรซื้อนามสกุลเนี่ยชะตาขาดได้นี่แย่ อาจสิมีอันเป็นไปในเร็ววันนี้เด้คันสมมุติว่าบ่แต่งแก่นี่แต่งแก่โดยวิธีแบบ เปลี่ยนความคิด โดยวิธีแบบจกสมองออกมาล้างเอาขี้ออกปากบอดศักดิ์สิทธิ์เด้อจิรายุผมไม่อยากบอกดอกอีหลี ไปแล้วบักจิรายุทธบักฮามึง หนีไว้แถคือบ่มาคอมเมนต์อีกเนี่ย มาหาหล่อต่อยหาซุ่นหาหล่อเล่นกับระบบนี่ คือว่าไป อยู่ นั่นละ แต่งแก่เด้อเอาสมองออกมาล้างกระสันนั่นเด้นี่แย่เด้นี่แย่ เชิญภรรยาเข้ากล้องก่อน อย่ามา บูลลี่เด้ออย่ามาเว้าให้เด้อฟ้องเมียเด้